ฉันต้องเล่นตัวอีกสเปียร์ไม่ได้เล่นเลยเอซ่าจื้อผิงเล่นจื้อผิงอันติ3ละกัน
เออ เลยเหรอ
เลยเหรอ
หาทำละมาดิ
薬ならちゃんと用意しておいたよ。
วง วงอมตะ
วงอมตะไม่มีวันตาย
ได้ทั้ง ใช้งานได้ทั้ง 50%และ 100%
ใช่ แต่ 50% มึงใช้กดใช้ปุ๊บอยู่ 3 วินะหมดเลยอันติตอน
<chuckles>
100% ก็โอ้ยอยู่ตั้ง8 วิแน่
<chuckles>
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บสวัสดีครับตอนนี้ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถมาสมัครกันได้นะเริ่มต้นเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาเคาะประตูกันเยอะๆล่ะนอกจากนี้เรายังมี Discord เอาไว้แจ้งเตือนไลฟ์หรือคลิปต่างๆหรือจะเข้ามาพูดคุยกันเฉยๆก็ได้นะแล้วเจอกันลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
แต่ก่อนเล่นโนวัตด้วย
แช ร์
สกิล F ไงพี่เป็นสกิล R แทน reload
รีโหลด เลิศ
こんないいものが入ってた。
มีคนอยู่ตรงกลางเด้อ
แล้วถ้าเล็บกูยาวก็โอ้อันตีช่ำ
อุ้ย
เป่ง
มุยได้
นั่นไง
ได้แล้วนะปืนใหญ่ม่วงอ่ะ
ได้อะไร
โอ้ยขอบคุณนะต้องการตาที่แล้ว
ที่หามา
<chuckles>
เป่งเป่ง บอกเลยว่าผมไม่ได้เอา skill heal มาด้วยนะ
อ่า
เอาอะไรมา
skill 3
F3เหรอ
skill 3โล่
<chuckles>
แล้วเม็ดอ่ะ
โง่ๆพี่แจ๊ดระหว่างวอลฮาเบิร์ดกับแดกเกอร์เอาอะไร
อุ้ย แดกเกอร์
โอเค
ต้องไปนี่ก่อน
これを見てみる？
เอ๊ะอ้าวคนนี่ว่าไม่ใช่เพื่อน
มาดีก่อนมาเอาก่อนก่อนใช่คนนะ
แป๊บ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 
<chuckles>
เอาไปจะไปนู่นแล้ว
พี่จะต้องไปเอา
โอเค
เงินไม่งั้นเราจะไม่สามารถว้า
พี่แจ๊ดเกาะกับโล่ไม่มีเลย
สลิงมาโดนมันงงมากสลิงมาโดนมันแบบโดนเลยอ่ะ
รบมาใกล้ๆฉัน
ฮะโอเคโอเค
มา
โอเคไปเลย ใครก็อยากไปแล้ว
พี่แจ๊ด
私を信じて。
เอ
อ้าว
อ
อยู่ก่อนนี่ว่า
これが勇気と力よ。
เงินมาให้
<chuckles>
欲しくはないかしら。
กู พี่บอกพุ่งมาชนพอดีอ่ะเกตว่าแบบพุ่งมาแล้วโดนมันแบบชนพอดีอ่ะไหน
เออ เจ็ดเอาเลย
dagger อยู่ไหน
ก็อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนเป้าหมายพี่บีพุ่งชนไม่สนใจทางนั้น
เอาไหมโอเค
อ่ะมุยอันนี้เป็น
โอเคไม่สนเลยจริงๆเลยเอาเองเลยแล้วกัน
もっと気をつけなきゃ。
Thank you
เพราะว่า
แคนนอนดอกทอง
เล็งดูเอ้ยเห็นไหมล่ะ
อ๋อดอกชมพู
เฮ้ยเสียงคนสลิง
เสียงระฆังดัง
次は私が助けてあげる。
ปองเปงปองเปง
มุย ไปเลย ฉันเชื่อในตัวนาย
เอาเลย เอาเลยนี่มันสาย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันเพิ่งฆ่ากันอยู่น่ะ
ถึงไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ย
มันเพิ่งฆ่ากันอยู่
เธอฆ่าใครไปอ่ะ
อ่ะ จะฆ่าอันนี้แหละ
ปิง
บล็อกได้แป๊บ
เก่งมากพี่แจ๊ด
โอ้
เนี่ย
ชามหมด
เออเออ
ตายหนึ่ง
จะ
อ่ะ
ไอ้นั่นโดนชาม
สตันดิ
เอ้ยนี่ใครเนี่ยคนหรือเพื่อนวะงงไม่ใช่ใครเป็นเพื่อนวะ
ม
สตันมาตรังนี้
นสามคนเนี่ย
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
แคนนอน แคนนอน
ฟัน
ตายหนึ่ง
แคนนอนจื้อผิงหรือจื้อผิง
ไป
อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างบนนี่นี่นี่
เฮ้ยมาตาลีนี่หว่าไม่ใช่จื้อผิง
助けてあげる。
อ้าวเราต่อสายได้ตามสุด
ป๊อก อ่ะ
มันไปไหนละ
เธอจะไปไหน จิงยี่เธอไม่มี
แกจะไปไหนรอฉันด้วย
ของม่วงเหมือนฉันละสิ
เอ้าไปไหนแล้วนู่นอยู่ข้างบน
มันวาร์ปอะไร10
ดู
กว่ารอบวะอีดอก
จับมันไว้จับมันไว้
เออ
วาร์ปอะไร10 กว่ารอบ
โอ้ยสลิงหมด
จับมันอีก จับมันอีก
เพื่อน
จับมันอีก
ไปไหนแล้ว
มันจะมา
เพื่อนมา อ๋อโดนบล็อกไม่ใช่หนูไม่เกี่ยว
แองกี้
thank you
เป็นอาติเลย โอ้
มึงเอาของกูไปเหรอเอา
ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อนนั้นมบยื้อไปก่อน
มึงบล็อกของกูกูบล็อกของมึง
สลิงพี่หมดสลิงพี่หมด
มันจะมีหน้าไก่
เพื่อนมันมาแล้วใช่ปะ
ยังโนนะใคร
ไฟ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 อันตีไฟอันตี
โอ้ เออเออเออ
ตายอยู่ไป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 
ไม่ตายไม่ตายนกไม่ตายอ้าวกูตายก่อนนกไม่ตายแต่กูตาย
อ้าว
ลบชุบลบชุบได้
จุบจุบจุบโยงสาย
อุ้ย
นี่กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โยงโยง นกจะตายนกจะตายนกจะตายนกหิวก่อน
อยู่ก่อนอยู่ตัวตัดเชือกตัดสายก่อน
นกเป็นสายถึกนกเป็นสายถึกนกเป็นสายถึก
ผมตาสายมานานแล้ว ผมตาสายมานานแล้ว
มันตีล่มฉ่ำมันตีล่มฉ่ำมันตีล่มฉ่ำนบระวังตรงนี้
งงหัวตายโอเคตายหนึ่ง
ลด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 
ตายสองโอเค
ลดลดลด
ตายค่ะ
มันตีล่ม
อุ้ยอยู่
ตอนนี้
มันตีล่ม
ข้างบนอยู่ข้างบนตัวนึงอ่ะ
ยุ่มหัว
มันตีล่มทำไมวะ
ยุ่มหัว
หัวแจ๊บ
ยุ่มหัวป้าป้าป้า
จะสู้เขา
อ๋อ
หนีไปไหนกี่ดอกทอง
จะสู้เขา
อ๋อ
วงลงไปแล้วยุ่มหัว
โอ้
ป้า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 
จ้าได้
ป้า
เก่งมากพี่แจ๊ดเก่งมาก
อย่าเลย
บล็อก
เก่งมาก
จำอุ้ยของทองพุ่งตายโอเคตายหมด
โลดพี่แจ๊ดเก่งมากพี่แจ๊ดเก่งโคตร
ไปเลย
ได้ของทองมาได้ของทองมา
โอ้ยไม่เคยเห็นใครเก่งขนาดนี้มาก่อน
โอ้ยเก็บหมดครับเก็บหมดครับ
แม่งเอ้ยจะอันติก็ลีลาอีกชื่อผียีดอกทอง
ไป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 
ไม่ตายไม่ตายนกไม่ตายตายไม่ตายนกไม่ตาย อ้าวกูตายก่อนนกไม่ตายแต่กูตาย
อ้าว กว่าจะไล่รำเสร็จ
กว่าจะหมุนตัวทีนึง
まずは落ち着いて。
กูก็
ดอนดอน
ไม่ตายหรอกกูตายแทน
โอ้ยสลิงเหลือหนึ่งยาเหลืออยู่
เฮ้ยมันชุบนี่มัน
เอ้า
อ้าว
มันตาย30ได้ไง
อีมาตาลีมันอันนั้นไงมันเกิดได้
อ๋อ
เอาด้วยมุ้ยจัดการมัน
ไปไหนวะ
เออลืมไปวาดี้มันยังไม่ตายนี่หว่า
นี่
อ้าว
ทุบเสร็จปะ
อะไร อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยหนีก็พอดีไปไหนคะ
ไปไหนคะหนู มึง เต้นหนี
อุ้ยเขาเมาว่ะ
มันมีวาร์ปไหม
วาร์ปมาจากไหนอะว่ามีวาร์ปด้วยเหรอ
私が助けてあげる。
เฮ้ยอีวาบอทอีวาบอท
โอ้โหแต่ละแน่จริงๆนะไอ้วาร์ปเนี่ย แต่ว่ามันเขม่าอยู่ไม่อยากยุ่งเลย
ずっと忘れないよ。
วางวงใหม่เออ
อ๋อ
มันเขม่าอยู่มันเขม่าอยู่มันเขม่าอยู่
เออ
อ๋ออ๋อ
มันเขม่าอยู่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
จะสู้วงฉันไม่ได้หรอก
มันเขม่าอยู่
ไม่เจ็บ ไร่รำหนึ่งทีกูไม่ตาย
เอาเลย
แล้วไปแล้วไป
เอาเลย
ไม่ตายค่ะว้ายไม่ตายกูไม่ตายอ่ะกูไม่ตายอ่ะว้ายกูไม่ตายทำไม
เอาเลย
เสร็จแล้วเขม่าหมดแล้ว
อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะโอ๊ยทำไมกูไม่ตายนะ โอ๊ย
อุ้ยบล็อกได้ไม่รู้
พี่แจ๊ดโคตร
สวยสวย
บล็อกได้ยังไงแต่
เก่งเลยอ่ะ
ตาย
บล็อกนี้ก่อน
ตัวบล็อกเวอร์ตัวบล็อกตัวแม่ตัวมัม
เป็นไงล่ะ ทำ เก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อย
อะไรอ่ะ
จะเหลี่ยมจะเหลี่ยมจะเหลี่ยม
อ๋อ โอ้โหไม่มีเงินเออไม่ใช่ไม่มีอ๋อเก็บก็ได้
ไม่มีเงินแปลว่าอะไรวะ
<laughs> ไม่มีช่อง
ถ้ามีเงินถึงเก็บได้เหรอ
ไม่มีเงินไปซื้อช่องมาเก็บของ
อ๋อ
อ๋ออุ้ยอยู่ตรงที่จะไปพอดีเลยเห็นไหม
<laughs> อ๋ อ
มารวบไงมารวบ
ล่ะ
เออใช่มัน
ทำ
เห็นไหมล่ะตรงที่จะไปพอดีเลย
รวบคำไปนิดนึงไม่มีเงิน <laughs> คือแบบอันติหนึ่งอันติสองมันยังมีถึกตอนอันตินะแต่อันติเฮี้ยนี่คือไม่ถึกตอนอันติเลย กำลังจะวาดแขนวาดขาใน
หอกใครไม่รู้อะ
เฮ้ย
อากาศแล้วก็เอะ
เจอหอกใครไม่รู้วางไว้
แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูน
แปลงร่างเป็น เอะ
อันนี้คือตัวอย่างของ การที่ตัวละครเอกแปลงร่างและตัวร้ายไม่รอให้แปลงร่างเสร็จ Erudition
โอ้ยเอา
ความจริงมีอยู่ตั้งนานแล้วล่ะ
ถือแคนนอน เดี๋ยวอี
อุ้ยนันจักทอง
กุญแจเหลี่ยมอะอีดอกนะ
นันจักทองใครเอาเป้า
เอาแล้วเอานี่ไป
เอาหมดแล้วเหรอว้าย
หมดแล้วหมดจ้า
หมดแล้วหมดโควต้าแล้วหล่อนไม่มีสิทธิ์
อีกุญแจอีเอามานี่อีดอก
อะไรนะ
ไหนอ๋อผม
<chuckles>
มา
มีกุญแจลืม
ไหนดากอนรอพี่อะ
<laughs>
มีในถ้ำไงดากอนรอ
อ๋ออยู่ในถ้ำพี่แจ๊ดเนี่ยกำลังมาเอา
มังกรบินแน่ๆ
ใช่ไหม นั่นไงดูต่อสู้ด้วย
โอ้ยนี่ไง
โซสแลนมันไม่เล่นเอา
ตัวจะเรียก
เฮ้ยนี่มีคาตานะม่วงนะ
ให้มุยเล่นอะไรกันทั้งนั้นนะ
ไม่ผมเล่นดับใหญ่
มุยเล่นก็ได้
ไม่ได้ไม่มีคุยหรอถ้ามีคุยนี่เล่นอยู่
อะไรเอามา อะไรนะไม่มีอะไร
ไม่มีคุย
โอ้ยรอตี้มารอตี้มา
อุ้ย อันนั้นมาเอาตี้เรามาเลยเหรอ
รอ
นู่น
สู้ยังสู้แล้วบอก
เก่งกล้า
ไปหนึ่ง
สู้แล้วบอก
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนฮะ
เข้าเลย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  เข้าเลย
นี่ไง
อ๋อ
ใช่ปะ
ได้ละ
ปิ้งปองแก้วให้ทีหนึ่ง
เออ เอออู้เจ็บชิบหายเลย
全てが破壊されるのを
ไม่ต้องไปค่ะ
อุ้ยเจ็บ
ลบ
อุ้ย
ลบ
มันมีไฟฟอร์นะ
ชามหมด วงลงสวย
เออ
ไป
โดนวง
มาสตันเอาเลยเอามาสตันมาสตัน
อุ้ยตายหนึ่ง
ตาม
เรามาผมขอวิ่งก่อน
แล้วไปให้ฉันกินล่ะบล็อกได้ทีบเข้าไป
เพราะว่าอันตีผมมีประโยชน์กว่าไง
บล็อก
โอ๊ย
เอา
เออ
โอ๊ย
บล็อกด้วยเนี่ยด้วยแบบ
โดนวง
อ่ะอ่ะเออโอ้ยเฮต้า
อันต้าว่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไฟฟอร์ เออ
เจ็บจังเลยค่ะเจ็บ
อุ้ย
โอ้
จังเลยค่ะอยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้
ย
ทำแดง
อยู่ในวงไว้
ไว้อยู่
ไม่ตายหรอกค่ะ ไม่ตายค่ะไม่ตายค่ะโอ๊ยเจ็บ
ไอ้ดอกวงขยับได้ด้วยวงขยับด้วย
เจ็บจังเลย
วงขยับได้ด้วยแป๊บนึง
โอ๊ยเจ็บจังเลย โอ๊ยเจ็บจังเลยโอ๊ยเจ็บจังเลยไม่ตายค่ะ
มือเข้ามาในวงนี้มือเข้ามาในวงนี้หน่อย
โอ๊ยเจ็บจังเลยได้เลยเขาอยู่ พี่แจ๊ดฝากชุบนบหน่อย
ถ้ามันเจ็บต้องชุบอีมุยอีนกหน่อย
อุ้ยมาชุบพี่จ้ามาชุบอยู่ข้างล่าง
โอ๊ย มันชุบเอามันชุบเอา
ตรงนี้ใช่เออ
ผมเติมแป๊บนึง
โอ้ โอ้
โอ
เมื่อไห้ร่ยักษ์เล็กจะหมด
วงกูหมดแล้ว
เมื่อไหร่ยักษ์เล็กจะหมด โอ้ยมันชุบอยู่มันยักษ์เล็กหมดแล้วฮะ เออ
โอ๊ย
เออ อุ๊ย ไม่อยาก
โอ้ย อุ้ยแคปต้ากูตายได้นะกูตายได้นะกูตายได้กูตายได้นะ
ใช่
ตายได้นะ
พี่แจ๊ด
เออ
まだだよ。
ไปที่อื่น
私のこの身を捧げる。
เออ
เออตาย
แม่
พี่แจ๊ดไม่ตาย
หนึ่ง อุ้ยมาชุบ
โอ้ยเอาไปทำถอยอะไรอ่ะ
โอ๊ยเชียอันตีหมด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 
อุ้ย
もっと気をつけなきゃ。
อุ้ยโดนจับโอเคไม่ได้ไม่ได้
เออ
เขียนมาเลยแจ๊ด
ตายมันตายตายมันตาย มึงไปไหนฮะไม่เอาอุ้ยไหน
มันเอาไปไหนวะมันเอาไปไหนวะ
อุ้ย
ประเทศ
ไปไหนไม่รู้
ปาดไฟ
โดนแน่
แบบแกล้งๆ
อย่านะอย่าได้มือตายคู่นะกูบอกเลย
โอ้ยไม่เจ็บ โอ้ยไม่เจ็บจับให้โดนดีจับให้โดนดีจับให้โดนดี
วงพี่แจ๊ดเปิดเสา พี่แจ๊ดไม่เปิดเสาเหรอ
โอเค
โอ้ยเอ๊ะมันหุบพอดี
ไปนะ
เสาห้ามันติไง
อุ้ย
เสา
手伝ってほしいことがあるなら言ってみなさい。
อุ้ย โอ้
สเต็ปเยอะเลยมึงอะสเต็ปเยอะเลยมึงอะ
อุ้ย มุย
พี่แจ๊ด
มันแคปมุยว่ะ
โอ้โห อุ้ยเทปต้า
พี่แจ๊ด
มุยกูว่า
ไม่ตายหรอกกูไม่ตายหรอก
แปลกๆแล้ว
もう使えないよ。
กูว่าแปลกๆแล้ว
เออ
敵も倒せるな。
โอ้ของทองอารามทาวเวอร์
手伝ってほしいことがあるなら
อีนก
สตับ
言ってみなさい。
ตื่นขึ้นมา
ทองเดี๋ยวเก็บของให้หมดเลยเดี๋ยวเก็บของให้หมดเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ทอง ไอเนี่ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
พี่แจ๊ดมุยเก็บดักก็เราไป
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอ้มวย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ก่อนอื่นก่อนห่วงนี่อีดอกชุบก่อนเอาเงินมา
手当てが先よ。
ไม่ต้องห่วงอ๋อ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 
ก่อน เอาเงินไปกูก่อน โยนเงินก่อน เดี๋ยวมันวงบีบกว่านี้
อันนี้เออว่ะโอ้ยมันเพิ่งบีบเองพี่แจ๊ดไม่ต้องห่วงนี่นี่มานี่มานี่
เอาไปไหนได้เยอะเอาจุกก่อนเหรอ อ๋อแค่นี้เองเราผ่านกันจุกเหรอ
ใช่
โอเค
แล้วจุกกูไปไหนเนี่ย
มานี่พี่แจ๊ดมานี่ก็มานี่ไงมันชื่อของ
โอเคค่อยสบายใจหน่อย
โอ้ย
เหลือ3ใบเลยเนี่ยเอาเงินมาสิ
อยากมีชีวิตอยากมี
อ๋อโอเค
ไป
มันมีดราก้อนรอเหรอ
มีครับมี
ใช่ฮะ
ขอ
อยู่ที่ผมเนี่ยดากอนโลอยู่นี่นะ
ไม่สบายใจหน่อยอุ้ยเก็บก่อน
เปต้าอยู่นี่นะ ลองซอสพังๆอยู่นี่นะ
ไม่เล่นเทปตา เล่นบ้างเนาะอีพวกดอกทองเนาะ
ผมทำ quest อยู่อะ
รูนเยอะรูนเยอะไปหมดเนี่ยเล่นบ้างเนาะโซนเล่นมาเมอร์เล่นบ้างเนาะ
これでまた
อีดอกหอกก็เล่นคนเดียวไม่ได้เนาะอย่าลืม
อุ้ย
อันติสามีประโยชน์เห็นไหมนกตายก็ชุบได้
เออ
อีดอกกูต้องวิ่งไล่ตามเมื่อกี้อีดอกงงมากมุยขยับได้ด้วย
เหรอ <laughs> อยากมีชีวิต โอ้
โอ้ยเมรี disease นี่เมรี disease คืออะไรวะ disease
เดดีดี
เป็นโรคเป็นป่วย
ใช่
เป็นดีตีตัวเหลืองเลยเหรอเมลีตัวเหลือง
ตัวเหลืองดีซ่าน
ดี โอ้โหเรา
โอราโอราโอรา
เรา
โอราโอราโอราอันติพร้อมอันติพร้อมไม่ต้องห่วงอันติพร้อม
โอ้สลิง 42อันน่ะฉ่ำเลย
โอ้โหเอาไว้หนีเหรอ
เออเอาไปขายต่อแหละ
ไม่มียาเลือดเลยกูงงมากเลย
ทำไม
敵はまだ遠く
ยืนนิ่งทำไมอะหนู
迎えに上がりましょうか。
ไม่มีเลือดเลยเนี่ย
ไปอโร่วอเตอร์ช็อต
อ๋อรถเอ้ยมาตาลี
あっちに敵がいる。
อุ้ยตรงนี้
เฮ้ย
ちゃんと
อีกที่หนึ่งฝั่งเนี้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นก็มี
手当てしないとね。
เราบอกกัน
โอ้ยติดหิน
ติดอะไรนะ
ติดหิน
เมื่อแต่ว่าแคปมันก็แอบดีอยู่นะนี่ก็อุ้ยเฮียนั่นติดดีว่ะแต่พอรู้ว่ากูต้องวิ่งตามอีมุยกูจะตายอีดอก
เฮ้ย
แล้วผมก็
มันขยับตามตัวอีมุยกูโอ้ยดอกวงขยับได้
暗闇
ใช่
แล้วถ้านี่อันตีปุ๊บ
た。
ถ้าอยู่ในวงนี้
โอ
แล้วมืออัน้ตีอีกทีหนึ่ง วิ่งวิ่งตามวงไหนดี
วิ่งตามฉ่ำเหมือนวิ่งไล่จับอีดอกวิ่งหนีศัตรูต้องวิ่งตามเพื่อนอีกกูงงมาก
โอ้ แล้วผมก็หาพี่แจนไม่เจอพี่แจนอยู่ข้างบนแล้วผมอยู่ข้าง
อะไรอะไร
ข้างบน
ล่างไงมองไม่เห็น
แล้วประเด็นคืออะไรปะเพิ่งเคยเจออันตินี้ไม่ทำตัวไม่ถูกกี่ดอกวิ่งไล่ยังไงวะเนี่ย
อ๋อทำตัวไม่ถูกมันไม่ชินเดี๋ยวก็ชินเจ๊เดี๋ยวก็ชิน
เอาตะเลยใช่ไหมแต่มันแป๊บเดียวใช่ปะ
อมตะ 8วิครับผม
ใช่เอามาต่อ
โอ้น้อยไป
จนกว่าวงจะหายอ่ะถ้าวงหายปุ๊บ
แต่ก็ถือว่าการในยักษ์ได้อยู่นะ
ใช่กัน
全てが破壊されるのをとくと見よ。
แต่ก็อันติ2 ก็ดีกว่าอยู่ดีก็กันได้เหมือนกัน
นี่มีหิ่งห้อย
ข้างล่างข้างมือเรียกแดกแล้วแดกแล้ว
ไหนผมมีอยู่
หนอนทอดหนอนทอด
อี
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน
เฮ้ยเฟบิงเกอร์
อุ้ยนันชักแสบอู้
อุ้ยสกายฟอร์สพี่เจสเอาเปล่า
อะไรแสบนะอะไรแสบนะ
นันชักแสบ
ยักษ์แสบคาตานะแสบ
เอาดิเอาดิแสบก็แสบมาดิ
คาตานะมันอู้อุ้ยเสียงเหมือนอะไรลงก็บนหัว
สกายฟอร์สกูเอามาก่อนแล้วกันถึงดูจะไม่ใช้ก็เถอะ
ใกล้ๆนะใกล้ๆนะ อะไรนันชักกูหายไปไหนนันชักอะชักอะ
ยังไงยังอยู่นี่
อ้าว
ไหนอยู่มือ
กระบองนั่นเหรอ
ไหนนันชักแสบวะ
เฮ้ย อ๋อดาวตก
นี่ไงก็อยู่นี่ไงจะอยู่ในแอร์ดรอปเนี่ยก็กด E
อยู่ในหีบไงพี่เจส
อ๋อ
อยู่ในหีบอ่ะ ถ้า10 คนมันหายหัวไปไหนกันหมดวะเนี่ย
3 ตี 1 เศษ
อุ้ยตรงนี้อยู่ในขอบสี
นี่ไงมันมาแดกแล้วในรูมันอยู่ในรูไปแล้ว
จริงเหรอ
คนหนึ่งคนหนึ่ง คนหนึ่ง
เลย
คนเดียวเหรอ
ชามโอเคกอดทองด้วย
อ๋อ
เอาเลยพี่แจ๊ด
มันเป็นไฟมันเป็นไฟ
ปั๊บ ให้แบบแกล้งๆ
บล็อก โอเค
อุ้ยส
บล็อก
全てが
ปาตูล่า
ชาม
破壊され
เก่งมากพี่แจ๊ด
ตี ว้ายชีวิตลงอีกห้อยของกู
อีกห้อยโอ
เลย
จบ
จบ
ยังไงกินจากศพมันกินจากศพมัน
นี่มันคือแผนลูกโซ่ที่นะ
จะร้องอ่ะ
นี่พี่แจ๊ด
กูเสียอันติไปแล้วด้วยมัน
พี่แจ๊ดตัวนี้มีอันหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยข้างบนมีคน
อุ้ยเหยียบสมุด
ข้างบนนะไปอยู่ข้างบน
เออเรสลิงเรสลิง
ไม่เป็นไรนบไม่เป็นไรสลิงได้เลยสลิง
เลย ให้สบายใจ
อันนี้พี่มี50 อันดอปไม่ต้องห่วง
โอ้ยมันตรวจกันข้างบนเยี่ยมเลย
โอ้ ยซ้ำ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 
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ซ้ำมาก
จับขนาดไหนโว้เปล่า
เลย
อ๋อรถ
ชามไม่หมด
โอ้
มันอยากมีโนน่าไก่ แต่อันติผมมัน
ฉันสบายดี
เอาให้ตายให้ตายเลย
กันวงไม่ได้นะมันกันวง
เอาให้ตาย เอาอยากให้ตายเอาอยากให้ตายเอาอยากให้ตาย
ร้อนตายร้อนร้อน
เออตายแล้ว
รอดรอดอุ้ยหวานเลือดแทนว่ะ
ร้อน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  โอ๊ย
อุ้ยว่าอ๋อ
เลเซอร์
วะ
อู้
ช่วยด้วย
โอ้เชียร์
เอ๊ะ
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ด ตามมาแล้วลงตามมาแล้ว
終わりなき大厄災が来る。
โอเค เดี๋ยวเอาให้กูเลยเหรอ
เออ
อุ้ยข้างล่างมาสลิง
อุ้ยกำลัง
นี่อะไรเนี่ยเลเซอร์
เออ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 
เอาไปอุ้ยลาจอจะวิบเอาอันนี้เอาไพฟอร์
เอาเลย อะไรนะ
ระวังลองเลิก
วิชั่นลาก่อน
ไม่รู้ชื่ออะไรนะ
ฟอลเลิกฟอลก่อนอีดอกเลิกฟอลโล่ก่อนฟอลโล่มีกันตอนเนี้ย
นี่แน่
เออ
เอาไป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 
จิ้มจุ่มไม่โดน
ไปแล้ว
เอาไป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 
に満ちた顔で
ด้วย
อยู่ไหนวะ
震え
ไหนละ
ข้างบน
おののけ。
จิ้ม
ติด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 
อ๋อ
โอ้ยดูชอบเลยอ่ะ
เอ้ยเหลือเศษหนึ่งนะไอ้ร่างสาม
จิ้ม อ๋อ จิ้ม จิ้ม
ออกไปออกไปออกไป
อุ้ยอุ้ย
หมุน
อุ้ย
ออกไปออกไป
หมุนหมุนหมุนโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยจะนะ ที่ไหนวะ
ไม่เอา
อุ้ยแตกว่ะ
ไม่รอดค่ะไม่รอดค่ะนบจุบหน่อยจุบหน่อยโยกอะไรโยกไว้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 
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้อุ้ย
โยกไว้อย่าโดนอย่าโดน
ตากูบ้างตากูบ้างขอบ้างตากูบ้างตากูบ้าง
อย่าโดน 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 อย่าโดนนบเอานี่ก่อน ไอ้ เดี๋ยวนี้ตีให้เดี๋ยวนี้ตีให้เดี๋ยวนี้ตีให้ไม่ตายแน่นอนไม่ตายแน่นอน เดี๋ยวนี้ตีให้
โอเค อันตีตายตาย
อันตีโอเค
พี่นกตาไต่ที่ทุกคนเห็นยังว่าจะ
กูไม่ตายค่ะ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 
เอาไปฟันใครใส่วะน่ะ
มีคุณมีมาแทน
มีหำโต
ใครเนี่ย
ใครว่ากูงงหมด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
ขากันเลยกี่ดอก
ขอฮิวก่อนแป๊บนึง
จะถีบกูดิมุ้ย
นู่น
มันบวกกันปะ
จิ้มนี่
สวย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 มากสวยมาก กูสวยกว่า สวย
ตีมาแล้ว
สวยตาย
จิ้มมันจิ้มไปไหนวะจิ้มลมมันเพื่อ
โดนล่มอ่ะ นี่อยู่นี่นี่ยังไม่โดนใคร
จิ้ม
โอ้
ไม่โดนอ่ะ
จิ้มไม่ตายรบไม่ตายโอเค
สะบัดความได้
จิ้มหมุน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 โอ๊ย
มันแตกมันแตกมันแตก
จิ้มหมุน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 
เรามาอยู่ผมตัวนึง อยู่นี่อยู่นี่
ปั๊บให้บล็อก
จะตาย
จิ้มหมุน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  เห็นไหมไม่มีใครตายเลยเห็นไหม ไม่มีใครตายเลย
กินงูได้ยัง
กินออก
เขาไป เลี้ยงผาที่ไหน
ดีซูเฮียมากกูสิจันเฮียมากมีคนพูดตายคนแรกไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ตายเอ๊ะเห็นเพื่อนไม่ตายแต่กูตาย
ยังจับไม่ได้ที
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะขอบพระคุณครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน